เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ใช้เวลาได้คุ้มค่าสุดๆ ค่ะ ดรหน้าหล่อนาวินตา ที่แม้ว่าช่วงนี้ตารางชีวิตจะแน่นเอียด ทั้งจากการตระเวนแข่งไตรกีฬา ยังต้องเตรียมการสอนในหน้าที่อาจารย์ของคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในเทอมใหม่ ล่าสุดก็เพิ่งจะกลับมาถ่ายทำหนังเรื่องใหม่คนอกหัก ประกบสาวหยกธัญกันและหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมที่บินไปถ่ายไกลถึงแดนมังกร หลังไม่ได้แสดงฝีมือในจอเงินนานกว่า 2 ปีค่ะ
ก็ทำงานมาหลายแบบอะครับ แล้วก็รู้ว่างานในแต่ละอย่างมันมีลักษณะแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าแบบไหนเราชินแบบไหนเราไม่ชินเราควรต้องทำยังไงอะไรเงี้ย หนังกับละครมันก็ไม่เหมือนกัน พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เล่นละครมากๆบางทีเล่นหนังมันก็เป๋ไปเหมือนกัน แต่ว่าเราก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับงานที่เราทำ
ถึงงานจะเหนื่อยขนาดไหนแต่หนุ่มต้าก็ยิ้มสู้ได้ เพราะได้ความสดใสจากหวานใจวัยอ้อสาวคิตตี้ชิชาเป็นยาเพิ่มพลัง แถมเจ้าตัวก็แฮปปี้ที่ความรักครั้งนี้ทำให้เขาได้กลับมาทำตัวกุ๊กกิ๊กแบบวัยรุ่นอีกครั้งค่ะ
เด็กๆเขาจะแบบอะไรฟรุ้งฟริ้งนึกออกไหมเขาก็จะโอ๊ยแบบอะไรอ่ะ เราก็ต้องเข้าใจว่าเราแบบว่า คนละ generation คนละยุคอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าผมก็พอได้อยู่อ่ะน่ารักอ่ะใช่ไหมเป็นข่าวแบบ <laughs> ข่าวแบบเบาๆอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ดีใจที่เราไม่ได้ไปอยู่กับข่าวแรงๆอีกต่อไปแล้ว
หนุ่มต้ายังไม่ซีเรียสที่สาวคิตตี้ถูกมาว่าออกตัวแรง หลังขยันโพสต์ข้อความว่าคิดถึงการผ่านอินสตาแกรมเพราะถือเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่น แถมแฟนสาวก็ยังเป็นคนมองโลกในแง่ดี คงไม่เก็บเรื่องไม่เป็นเรื่องมาคิดมากค่ะ